สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมสวนผักนอกบ้านของต่ายในวันที่หิมะตก ก็คือวันที่ 26 พฤศจิกายนนะคะ ปี 2014 วันนี้อุณหภูมิ 2 องศาเท่านั้นเองค่ะ แต่หิมะตกแล้ว อันนี้ลูกสาวค่ะ ก็นี่เป็นสวนผักตรงหลังบ้าน อันนี้เป็นสลัดขวามือที่มุมภาพเนี่ยค่ะ มันจะเป็นผักสลัดโดนหิมะทับ แต่ว่าก็เดี๋ยวพอหิมะละลายเขาก็กลับมาอีกรอบนะคะ แล้วก็เป็นทางด้านซ้ายของภาพนี่เป็นพวกเซจ พวกออริกาโน พาสลีย์ นี่ก็ ทนค่ะ ครั้งก่อนเมื่อตอนต้นเดือนหิมะตกก็ พอหิมะละลายก็หายก็กลับมาค่ะ อันนี้กระเทียมแล้วก็มี ผักชีอะไรเงี้ยค่ะ นี่ก็ทนอยู่แล้ว แล้วก็เป็นพวกบล็อกชอยอะไรนี้ก็ทน แต่คะน้ารู้สึกจะไม่รอดค่ะหนนี้ ไปซะแล้ว มุมบนของภาพค่ะเป็นคะน้า อันนี้มีผักชีเห็นใกล้ๆไหมคะ มุมขวาล่างเนี่ย นี่หิมะไม่มากเขาก็ใบเขาก็เลยไม่ช้ำนะคะ ครั้งก่อนที่หิมะตกมากๆก็ช้ำหน่อย แต่ว่าพอแดดออกละลายเขาก็จะกลับมาเหมือนเดิม ก็ได้ตัดกินบ้างละ ด้านบนของภาพนี่คือ Brussels sprout ค่ะ อันนี้ทนค่ะ เดี๋ยวพอแดดออกเขาก็จะกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็ด้านซ้ายของภาพคือกระเทียมนะคะ ใบใหญ่แล้ว นี่ต้นหอมค่ะ กับพาสลีย์ แล้วก็มีบรรดาผักชีน้อยๆที่กำลังโต เดี๋ยวพอหมดหนาวนะคะ พวกนี้ที่เห็นในภาพเนี่ยจะโตไวมากเลย ต้นหอมนี่ทนมาก ที่ปีที่2แล้วค่ะ อันนี้ต้นมีผักสลัดด้านซ้ายเห็นไหมคะ สีม่วงๆ นี่ก็ใบยังดีอยู่ เพราะวันนี้หิมะไม่ค่อยมาก แล้วก็เริ่มละลายแล้วตอนนี้ ด้านบนของภาพเป็นไทม์ค่ะ แล้วก็ มีสตรอเบอรี่ ตรงกลางได้เป็นบล็อกชอยค่ะ บล็อกชอยก็ทนเหมือนกัน ด้านซ้ายของภาพ กับด้านบนนี่เป็นต้นกะหล่ำปลีค่ะ แต่ เพิ่งจะมาเริ่มเป็นหัวสักหน่อยตอนหิมะลงเนี่ย แล้วก็มีผักชี <coughs> โทษค่ะ มีผักชีขึ้นเต็มเลย จากเม็ดเก่าที่มันร่วงค่ะ ปีนี้ปีที่2แล้วที่ไม่ต้องปลูกเอง แค่เอาเม็ดที่มันร่วงหว่านๆไปมันก็งอกกัน แล้วก็ทนดีด้วยค่ะ นี่ก็ผักกาดเขียวค่ะ ตรงกลางเนี่ย แล้วก็ข้างๆผักกาดเขียวนี่คือตะไคร้ที่ลองทดลองเอาไว้ข้างนอก นี่ก็ปูนโคลนดินสูงๆ เดี๋ยวหน้าร้อนจะดูว่ามันจะกลับมาไหมนะคะ แล้วก็มีกระเทียมมีผักชีเหมือนเดิม ด้านบนเป็นคะน้าคงจะไม่รอดค่ะ อันนี้เป็นแปลงผักยกสูง เห็นใบเล็กๆเขียวๆน้อยๆเนี่ยมุมขวาของภาพเนี่ยเป็นผักสลัดที่กำลังงอกนะคะ นี่ก็สบายมากค่ะ ครั้งก่อนเมื่อต้นเดือนที่หิมะตกหนักๆกว่านี้ พอหิมะละลายเขาก็กลับมางามเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าช่วงหนาวๆเนี่ยก็โตช้าหน่อย เดี๋ยวพอหมดหนาวปุ๊บเนี่ยช่วงประมาณมีนาเงี้ยจะเริ่มโตไวมากเลย แล้วก็กระเทียมก็งามดีค่ะ พาสลีย์นะคะพาสลีย์กับกระเทียม พาสลีย์ก็ทนดีค่ะ ปล่อยไว้เงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็กลับมาอีก นี่ต้นไทม์เก่าแก่แล้ว ปีที่2แล้ว นี่ก็จอมอึดค่ะ ก็เผื่อเป็นแนวทางว่าเพื่อนๆอาจจะอยากปลูกผักที่ทนหิมะก็เนี่ยค่ะตามตัวอย่างของภาพที่ต่ายลงให้ดูนะคะ ขอให้สนุกกับการปลูกผักค่ะ สวัสดีค่ะ